ทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยมีการชุมนุมใช่ไหมคะ
ครับ
มีสสของทางพรรคฝ่ายค้านเนี่ยไปร่วมสังเกตการด้วย
ครับก้าวไกลเพื่อไทย
ก้าวไกลก็ไป4คนเพื่อไทยก็ไปแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจากการลงพื้นที่หลายๆครั้งยันเชื่อว่าทุกครั้งเลยนะ
อืม
โดยเฉพาะสสของทางพรรคก้าวไกลเพราะว่าก็มีภาพเห็นในโซเชียลอยู่ตลอดเวลาว่ามีสสของพรรคก้าวไกลที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่เนี่ยก็ลงพื้นที่ไปสังเกตการด้วยเช่นเดียวกันคือพูดแบบภาษาทางการนะ
ครับ
ว่าไปสังเกตการแต่พฤติกรรมอีกเรื่องนึงแต่พูดตามหลักการแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยหลังจากที่เขาได้ไปสังเกตการหลายครั้งเมื่อวานคุณวิโรจน์
อีกเรื่องหนึ่ง
ลักขณาอดิศรนะคะสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลก็ได้พูดถึงสถานการณ์การชุมนุมบอกว่าหลายครั้งที่เราเข้าไปสังเกตการชุมนุมเราก็พบว่ารัฐบาลใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมก่อนทั้งที่ผู้ชุมนุมไม่มีท่าทีใช้ความรุนแรงอะไรเลยมีการอ้างถึงการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ของผู้ชุมนุมบางคนซึ่งไม่ได้เข้าข่ายก่อการจลาจลแล้วใช้เหตุการณ์หนึ่งมาเหมารวมคนทั้งหมดเพื่อใช้ความรุนแรงและก็นอกจากนั้นเนี่ยพรรคก้าวไกลก็บอกว่าที่ผ่านมานั้นทางพรรคมีการลงพื้นที่มอนิเตอร์ทุกเหตุการณ์ลงพื้นที่ภาคสนามโดยสสของพรรคด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยจะมีภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันกำลังจะยื่นให้ประธานสภา
อืม
ตรวจสอบการลงพื้นที่ของสสพรรคก้าวไกลว่าเป็นการลงพื้นที่ไปแล้วดูแล้วเนี่ยจะเหมือนกับเป็นพรรคพวกเดียวกันกับผู้ชุมนุมหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่าหรือว่ามันเหมาะสมกับการเป็นสสเป็นผู้แทนราษฎรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าการที่เขาลงพื้นที่ไปเนี่ยเขาไปแล้วเขาก็ ไปเพื่อที่จะไปดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมให้ทุกอย่างเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนและที่สำคัญคือเราไม่เคยขึ้นเวทีเหมือนสสของฝั่งรัฐบาลไม่เคยมีพฤติกรรมยั่วยุปลุกปั่นไม่เคยใช้ไมค์ผู้ชุมนุมไปปลุกปั่นใครและเราก็ครองตนในฐานะผู้แทนราษฎรพิทักษ์สิทธิของประชาชนเราจึงไม่กังวลกับการยื่นตรวจสอบในครั้งนี้แต่ก็กำลังจะพิจารณาว่าจะยื่นตรวจสอบสสของฝั่งรัฐบาลที่ขึ้นเวทีกับผู้ชุมนุมอีกฝ่ายหรือไม่ค่ะ
นะครับอันนี้คุณวิโรจน์ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เหมือนกับมาการันตีว่าผู้ชุมนุมเนี่ยชุมนุมโดยสงบนะไม่มีเราไปที่ก่อความรุนแรงแล้วเหตุการณ์วันที่17พฤศจิกายนนี่คือ
ค่ะ
อะไร
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็พยายามจะปกป้องสสของตัวเอง
ครับ
ว่าสสของตัวเองเนี่ยลงพื้นที่ไปเพื่อไปสังเกตการ
ครับ
ดำรงตนครองตนในฐานะของผู้แทนราษฎรแล้วก็ไม่ได้ลงไปเพื่อที่จะไปเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเลย
ครับ
นะคะ
เอาไหนๆพูดถึงสสก้าวไกลที่ไปลงพื้นที่แล้วคุณนันทิยา
ค่ะ
ไม่มีอีกคนหนึ่งนะครับคนนี้นี่เขาก็ไปบ่อยนะ
คือเรียกว่าเป็นขาประจำดีกว่า
ขาประจำเลยแม้ว่าเวลาไปลงหาเสียงช่วย หาเสียง ที่ไหนนะที่อยุธยาเนี่ยนะแล้วชาวบ้านถามทำไมต้องไปร่วมชู3นิ้วกับม็อบด้วยก็บอกว่าไม่ได้ไปไม่ได้ชูอะไรเลยเนี่ยนะ
โอ้โหแหม
นะ
โซเชียลมันก็เห็นกันอยู่นะคะ
คุณ อมรัตน์โชคประมิตรกุล
ค่ะ ค่ะ
นะคนนี้นี่แกก็จะ เรามักจะเห็นในที่ชุมนุมของกลุ่มปลดแอกกลุ่มคณะราษฎรอยู่บ่อยๆแต่จะทุกครั้งเลยนี่นะ
เนืองเนือง เนืองเนืองค่ะแล้วก็มีภาพอยู่เนืองเนือง
เมื่อวานนี้ ก็มีคนเห็นว่าไป
ไป
นะครับแล้วก็มีคลิปปรากฏว่าคือคลิปที่จะให้ดูเนี่ยนะทีมงานเตรียมไว้เลยนะ
ค่ะ
นี่บอกล่วงหน้าแล้วนะเดี๋ยวหาไม่เจออีก คลิปที่จะให้ดูเนี่ย ก็เป็นคลิปที่ ไม่มีอะไรเพียงแต่ว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความสนิทสนม ของคุณ
อมรัตน์
อมรัตน์หรือคุณเจี๊ยบกับ แกนนำ
ค่ะ
ของกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างเพนกวินต่างๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ แล้วคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่คุณอมรัตน์เป็นคนโพสต์เองใน Twitter ของเธอนะคะแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ หลายๆวันก่อนที่ผ่านมาไม่ใช่เหตุการณ์เมื่อคืนนี้แต่ว่าเธอโพสต์คลิปนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าแอบกอดนึกว่าเป็นลูกเป็ดจริงๆแล้วเป็นลูกนก นะดูคลิปเลยค่ะ เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ คุณเสื้อชมพูเนี่ยก็คือคุณเจี๊ยบอมรัตน์นะคะแล้วก็คุณเสื้อดำที่กอดรัดฟัดเหวี่ยงนี่ก็คือ
เพนกวิน
เพนกวินนะคะ
พริชชีวรักษ์นะ
พริชชีวรักษ์นะคะก็สนิทสนมกลมเกลียวกันดีนะคะ
อาจจะไปให้กำลังใจ อะไรก็ว่ากันไปว่าเราไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรกัน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะคะ
นะ แต่นี่ก็คือสะท้อนให้เห็นถึงความสนิทสนม
ค่ะ
กลมเกลียว ของสสก้าวไกลกับ นายปริชชีวรักษ์หรือว่าเพนกวินเนี่ยนะครับ
แล้วก็อย่างก่อนหน้านั้นก็มีคลิปหนึ่งที่คนแชร์กันเยอะมากว่าคุณอมรัตน์เนี่ยไปเต้นไงจำได้ไหมเห็นไหมที่ไปเต้นกับผู้ชุมนุมเหมือนกับแสดงพลังประกาศชัยชนะแล้วก็เต้นกับผู้ชุมนุมแล้วก็ผู้ชุมนุมก็อุ้ยชอบใจกันใหญ่เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับที่อันนี้ที่หน้าบริเวณธนาคารไทยพาณิชย์เลยเนี่ยนะครับที่เขามีการชุมนุมกันเนี่ยสส เพื่อไทยนะครับในนามของคณะทำงานเพื่อติดตามการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนในคณะกรรมาธิการปกครองสภาผู้แทนราษฎรนะครับ นำโดยนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวณิชสสกทมเพื่อไทยนายสลันทิมสุวรรณสสเลยนางสาวจิราพรสินทุไพรสส101พรรคเพื่อไทยและนางสาวกิตธัญญาวาจาดีอุบลราชธานีจากพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่สังเกตการณ์การชุมนุมนะครับ โดยนางสาวธีรรัตน์เนี่ยบอกว่าการลงพื้นที่วันนี้เป็นการดำเนินงานในฐานะคณะทำงานติดตามการชุมนุมซึ่งเท่าที่ดูรูปแบบการชุมนุมวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
อืม
ไม่มีทีท่า ว่าจะมีการใช้ความรุนแรงก็ขอให้เจ้าหน้าที่อย่าใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมเหมือนการสลายการชุมนุมครั้งก่อนๆนะ
ค่ะ
คือการที่สสลงไปดูแบบนี้เนี่ยด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
แต่ปัญหาคือว่า ก่อนที่จะสรุปว่าเรียบร้อยทุกสิ่งอย่างเนี่ย ท่านสำรวจตรวจสอบ อาณาบริเวณหรือ บริบทสภาพแวดล้อมอะไรละเอียดถี่ถ้วนขนาดไหนอะ
อืม
ไม่เจอป้ายที่มันหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเลยเหรอ
ความ คือคำว่าความรุนแรงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแต่ทางร่างกายอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ การใช้วาจาการใช้คำหยาบคาย
ฮะ
แล้วก็การสื่อแสดงออกด้วยถ้อยคำที่หยาบคายล่วงละเมิดจาบจ้วงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของความรุนแรงด้วยเช่นเดียวกัน
คือ ผมนี่ไม่ได้ไปชุมนุมกับเขาด้วยนะไม่ได้ไปสถานที่ด้วยแต่ ดูจากไลฟ์ดูจาก สื่อที่ผู้สื่อข่าวรายงานมาคนที่ไปถ่ายรูปส่งมาให้ดูเนี่ยนะ ผมยังเจอเลย
อืม
นะ ป้ายที่เขียนเรื่องทรัพย์สินเขียนเรื่องหุ้นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะบัลเลอร์เลยคุณนันทิยา
ใหญ่มากค่ะ
คือถ้าเขาเขียนเท่าไอ้สติ๊กเกอร์ที่แปะเวลาเราตรวจ อุณหภูมิก่อนเข้าตึกอันนั้นพอเข้าใจได้ว่าไม่เห็น
ค่ะ
แต่นี่ป้ายเนี่ยความยาวน่าจะประมาณ10 เมตรอ่ะ
คือทำขึ้นมาโดยเฉพาะเลยแหละไม่ใช่ป้ายแบบกระดาษกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกนะแต่มันเป็นแบบไวนิลใหญ่ๆเลยอะค่ะ
ฮะ แล้วท่านสสเนี่ยไปกันตั้ง4 คนน่ะแล้วมาสรุปว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี
ค่ะ อืม
ท่านไปอยู่ตรงไหนอะฮะ คือตรงนี้มันไม่ต่างอะไรกับเวลา นักการเมืองเนี่ยวิจารณ์ข้าราชการเวลาเนี่ยพวกข้าราชการนะเวลาไปตรวจ บ่อบำบัดน้ำเสียโรงงานอุตสาหกรรมไปปุ๊บก็เข้าห้องกินกาแฟแล้วก็บอกว่าสะอาดดี
อืม ค่ะ
อันนี้ไม่ต่างกันนะ <laughs> คือท่านออกมานี่เท่ากับท่านการันตี
ค่ะ
ว่าพวกเขาเรียบร้อยไม่มีอะไรผิดกฎหมายไม่มีอะไร มินเมเลยแต่คนเขาเห็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองท่านสส
อืม หรือท่านไม่เห็นเพราะว่าท่านไปแล้วไปถ่ายรูปแล้วกลับหรือเปล่าคะท่านเลยไม่เห็นหรือเปล่าคะ
ท่านไม่เห็นเหรอ นั่นน่ะสิ